ริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สถานที่นี้และขอให้พระธรรมเสนาบดีอัครสาวกเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะ จงสวดพระสูตรคาถาขับไล่ดวงวิญญาณที่ร้ายๆในสถานที่นี้ออกไปให้หมด ด้วยตถาคตปรารถนาว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่สร้างกุศลบำเพ็ญบารมีเพื่อช่วยพระพุทธศาสนามหากษัตริย์และประชาชนพลเมืองให้พ้นจากทุกข์ เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วพระโมคคัลลานะก็สวดพระคาถาขับไล่วิญญาณที่เลวร้ายในสถานที่แห่งนั้นไปหมดด้วยพระอิมิยาบารมีเสร็จแล้วพระสารีบุตรก็สวดพระธรรมคาถา พระสูตรอันเป็นสิริมงคลแก่สถานที่แห่งนั้นซึ่งข้าพเจ้าพอมีความรู้ในการสวดพุทธมนต์เจริญพุทธมนต์ได้เพราะได้สวด7ตำนาน12ตำนานมาเป็นเวลาหลายปีก็คิดจะสวดตามแต่ก็สวดไม่ได้เพราะว่า ภาษาที่องค์พระอริยสงฆ์อรหันตเจ้าทั้งสององค์สวดนั้นเหลือที่จะติดตามได้ด้วยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้บางคำส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ไม่สามารถจะติดตามได้ได้แต่ยืนฟังนิ่งเฉย อยู่ ครั้นสองพระองค์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าก็หันไปทาง เจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีพระมหาสมณะและมีพระพุทธดำรัสว่า พระมหาสมณะตถาคตขอฝากสถานที่นี้ไว้ให้แก่พระมหาสมณะด้วยช่วยปกครองดูแลขจัดปัดเป่าสิ่งที่เลวร้าย เป็นอวมงคลทั้งหลายให้พ้นจากที่นี้ไปอย่าให้มากล้ำกายได้ และขอให้นำแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลมาสู่ที่นี้ หากสถานที่นี้จะมีเพศภัยอันหนึ่งอันใดก็ขอให้พระมหาสมณะ ได้ช่วยขจัดปัดเป่าภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปด้วย สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีและพระมหาสมณะหรือหลวงพ่อสมเด็จอาจารย์ของข้าพเจ้าก็ยกมือพนมฟังพระพุทธดำรัส และพุทธบัญชาจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมไตร แล้วก็ยกมือขึ้นสาธุการเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ทรง ลอยขึ้นสู่นภาอากาศจางหายไป ในลำดับนั้นสิ่งที่น่าประหลาดที่สุดก็ได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า กล่าวคือเมื่อทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานพรเสร็จ ขาดพระโอษฐ์ทันทีก็ทำให้รู้สึกว่าความเจ็บปวดที่หัวใจก็ดีความแน่นในหน้าอกหายใจไม่ออกก็ดีความเจ็บปวดแสบท้อง เพราะว่าขาดอาหารก็ดีหายไปทันที ประดุจหยิบทิ้งอย่างประหลาดมหัศจรรย์สุดแสนจะพรรณนา แล้วร่างกายข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าบูบกลับเข้าสู่เตียงนอนของคนไข้อย่างเดิม และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกลืมตาขึ้นก็ปรากฏว่ากระปรี้กระเปร่าแข็งแรง และการเหม็นอาหารก็ไม่เหม็นหายเหม็นดังปลิดทิ้งกลับมีกลิ่นหอมอย่างประหลาด อันนี้เป็นความประหลาดเหลือที่จะพรรณนาเป็นความรู้สึกที่แท้จริงด้วยความรู้สึกยินดีอย่างสุดที่จะพรรณนาได้ ในขณะนั้นเมื่อข้าพเจ้าลืมตาขึ้นก็ปรากฏว่าหิวน้ำกระหายน้ำขึ้นมาทันที จึงบอกกับผู้เฝ้ารักษาพยาบาล คือบุตรของข้าพเจ้าว่าขอกินน้ำหน่อยแต่เดิมที่ข้าพเจ้าได้บอกแล้วว่าแม้แต่น้ำก็ดื่มไม่ได้เพราะว่าภายใน ลมมันดันน้ำสำลักออกมาหมดแต่มาบัดนี้ข้าพเจ้าดื่มน้ำ ได้2 แก้วเต็มๆด้วยความกระหายและร่างกายก็รู้สึกสดชื่น พอ8 โมงเช้าพวกหมอและนางพยาบาลกลุ่มที่มาตรวจตอน6 โมงเช้าได้เข้ามาถามอาการ ข้าพเจ้าก็รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแข็งแรงขึ้นอะไรก็ดีขึ้นทุกอย่าง พอ10 โมงกลุ่มหมอมาตรวจอาการอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองก็พากันแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมข้าพเจ้าจึงหายดี ขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติเช่นนี้ไม่น่าเชื่อเลย หัวใจก็ดีขึ้น <coughs> ร่างกายก็ <coughs> อ่อนเพลียก็ดีขึ้นการสูบฉีดโลหิตวัดความดันอะไรต่ออะไรก็ดีไปหมดทุกอย่าง กลับเป็นปกติอย่างเดิมหมดแต่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะเล่าให้ใครฟังได้ในขณะนั้นเพราะถ้าเขาเชื่อก็ดีไปถ้าเขาไม่เชื่อจะหาว่าข้าพเจ้าหลงงมงายอะไรไม่เข้าเรื่องเชื่อถือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ทำให้ข้าพเจ้าซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วอายุก็มากยศก็สูงเป็นที่นับถือของคนทั้งหลายอยู่มากก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> เสียหายไปหมด พอตอนเที่ยงคุณแดงหรือคุณจรูดกับคุณหมอปัญญาก็เข้ามาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งคุณแดงบอกเอ๊ะ เขารายงานในบันทึกประวัติของคุณพ่อว่าคุณพ่อดีขึ้นมากอย่างน่าประหลาดทั้งที่เมื่อเช้านี้นึกว่าจะไปไม่รอดเสียแล้ว และคุณแดงก็ถือเอาเกี๊ยวกับข้าวต้มปลามาให้เพราะอาหารที่โรงพยาบาล ให้มาไม่สามารถจะรับประทานได้ ข้าพเจ้าก็ขอบอกขอบใจในความใจดีของคุณหมอและภรรยาและลุกขึ้นทานอาหารได้ตั้งเยอะ ทั้งข้าวต้มและเกี๊ยวข้าวต้มปลาและเกี๊ยวซึ่งเมื่อวานนี้เหม็นยิ่งกว่าอุจจาระเน่าๆแต่มาวันนี้กลับหอมหวนชวนรับประทาน และตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้าก็หายวันหายคืนพอรุ่งขึ้นอีก3 วันก็ถอดสายท่อออกซิเจนออกน้ำเกลือที่ว่าจะให้5 ขวดก็ให้เพียง3 ขวดก็เป็นอันว่าสิ้นสุด ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็พักอยู่ก็จนกระทั่งถึงวันที่6 มกราคมก็ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน เป็นอันสิ้นสุดความเจ็บป่วยแสนสาหัสถึงกับวิญญาณออกจากร่างเมื่อวันที่1 มกราคม 2523 เมื่อเวลาประมาณ 6:15 น.เพียงเท่านี้ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอาการ ก่อนตายของพลโทสมานวีระไวทยะนะครับ ก็ต่อไปเราก็ จะมีเป็นเรื่องนะเล่าเรื่องตายเหมือนฝันโดยคุณสิทธิศักดิ์นะครับนะก็เป็นผู้อ่านหนังสือ Lokthip โลกลี้ลับที่ได้เขียนมาร่วมสนุกนะครับ ก็ลองฟังดูนะ <coughs> ข้าพเจ้าทำมาค้าขายอยู่ในตลาดแห่งหนึ่ง ครอบครัวของข้าพเจ้าเป็นครอบครัวเล็กๆมีสมาชิกคือพ่อแม่และข้าพเจ้าเท่านั้นเรียกกันว่าเราอยู่กันเพียง3 คน วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะยุ่งและสนใจอยู่กับการค้า ไม่ได้สนใจกับการทำบุญให้ทานแต่อย่างใด แม้พระสงฆ์องค์เณรจะโคจรบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเป็นประจำทุกวัน พวกเราก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดทั้งนี้เพราะบ้านของข้าพเจ้านับถือลัทธิศาสนาอื่น ที่ไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธ เรามีการบริจาคทานบ้างเหมือนกันแต่บริจาคให้แก่คนขอทานที่มานั่งเกะกะอยู่หน้าร้านแต่เราไม่ได้บริจาคด้วยศรัทธาเราให้ด้วยความรำคาญมากกว่าทั้งนี้เพื่อเป็นการขับไล่ขอทานให้พ้นไป อันที่จริงข้าพเจ้านับถือลัทธิศาสนานั้นเป็นการนับถือตามบิดามารดา ข้าพเจ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของ ศาสดาของพระองค์ใดข้าพเจ้าไม่รู้ด้วยว่าพระเจ้าคือใครและใครเป็นพระเจ้า พระเจ้าทำอะไรอยู่ที่ไหนมีความสำคัญเพียงไร แม้บิดามารดาของข้าพเจ้าก็ไม่เคยบอกไม่เคยสั่งสอนเพียงแต่บอกว่า บ้านเรานับถือพระเจ้าไม่ต้องไหว้พระเท่านั้นเอง เมื่อไปอยู่โรงเรียนเห็นนักเรียนอื่นๆประนมมือไหว้พระแล้วตายข้าพเจ้าได้แต่ยืนก้มหน้าตามที่คุณครูท่านกรุณาบอกไว้ ตอนเช้าข้าพเจ้ายืนดูพระภิกษุสงฆ์เที่ยวภิกขาจารยังเคยดูหมิ่นอยู่ในใจว่านักบวชเหล่านี้เอาเปรียบสังคมจริงๆ เขาคงไม่มีสติปัญญาจะทำกิจการงานใดๆจึงต้องมาบวชและเบียดเบียนผู้อื่น และมาเบียดเบียนทุกเช้าเสียด้วย คิดแล้วก็น่าแปลกร่างกายก็ดูดีดู ก็ดีร่างกายก็ดีดูกำยำล่ำสันผิวพรรณหน้าตาก็ไม่ใช่คนโง่หรือปัญญาอ่อน แต่อย่างใดทำไมเขาจึงไม่ประกอบอาชีพให้เป็นหลักฐาน บางท่านบางองค์ แก่จนหงำเหงือก ลูกหลานเขาก็ไม่กตัญญูรู้คุณหรืออย่างไร จึงต้องมาขอคนอื่นอยู่อย่างนี้ ความคิดอย่างนี้เกิดเมื่อ ข้าพเจ้ามีอายุ 13-14 ปี นับว่าเป็นความคิดของวัยรุ่นที่มองสังคมอีกมุมหนึ่ง และเป็นความคิดของเด็กหนุ่มที่จบเพียงชั้นประถมปีที่ 4 เท่านั้น ยิ่งข้าพเจ้าเห็นคนบ้านนอกถือขันข้าวใส่บาตรก่อนจะใส่เขายกขันขึ้นเหนือหัว ปากก็พึมพำท่องบนคาถาคล้ายๆกับจะอ้อนวอนอะไรสักอย่าง และเมื่อใส่บาตรเสร็จก็ยังต้องยกมือไหว้อีก นึกไม่ออกว่าเขาทำอะไรอย่างนั้นเพราะตามธรรมดาของชาวโลก ผู้รับควรจะขอบคุณผู้ให้แต่นี่ผู้ให้กับ ต้องไหว้ผู้รับมันไม่น่าเป็นไปได้ขำดีเหมือนกัน ครั้นจะสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เกรงไปว่าเขาจะหาว่าเราโง่สู้เก็บไว้ในใจดีกว่าไม่มีใครหัวเราะเยาะเราได้ ข้าพเจ้าไม่เคยไหว้พระเลยแม้แต่ครั้งเดียวบ้านข้าพเจ้าก็ไม่เคยนิมนต์พระมาสวดคาถา แม้บ้านใกล้เคียงเขานิมนต์พระมาทำบุญ ถ้าเขามาบอกเรา ก็จะเอาเงินจำนวนหนึ่งใส่ซองส่งให้เขาไปโดยไม่คิดว่าเราทำบุญแต่ได้ช่วยเหลือคนรู้จักกัน ข้าพเจ้าเคยไปวัดเหมือนกันเพราะเพื่อนๆชวนไปเที่ยวงานวัดยิ่งไปเห็นพระท่านเทศนาเป็นทำนองแหล่ ฟังดูแล้วยิ่งรู้สึกว่าเหมือนนักร้องลูกทุ่ง ไม่ไวพจน์ก็ชายเมืองสิงห์หรือเหมือนหลวงพี่พรพิรมตอนไปบวชและอาจจะตลกคะนองเฮฮากว่านั้นเสียอีก ก็เลยนึกว่าพระพวกนี้น่าจะสึกไปเป็นนักร้องลูกทุ่งจะคงจะดีกว่าดังกว่า วันหนึ่งในฤดูหนาวข้าพเจ้ารู้สึกปวดศีรษะเพราะเป็นไข้หวัดข้าพเจ้าไปซื้อยาแก้หวัดมารับประทาน หมอตีเพื่อนกันบอกว่าให้รับประทาน3 ชั่วโมงต่อ1ชุดก็ประมาณ4 เม็ด ข้าพเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งหมอตีอย่างเคร่งครัดโดยตั้งนาฬิกาไว้เลยทีเดียว ข้าพเจ้าจำได้ว่าข้าพเจ้าได้กินยาชุดสุดท้ายเมื่อ เที่ยงคืนเมื่อกินยาเข้าไปแล้วรู้สึกร้อนในแน่นหน้าอกหายใจขาดๆและเริ่มทุรนทุรายแล้วก็หลับผลอยไป ในขณะนั้นข้าพเจ้ารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างในร่างกายมันปกติหมดไม่เจ็บ ไม่ปวดไม่ร้อนไม่หนาวและรู้สึกแข็งแรงจิตใจปลอดโปร่งสมองแจ่มใสเรียกว่าสบายที่สุดจริงๆข้าพเจ้าลุกจากที่นอนเดินไปเปิดประตูหลังบ้านเห็นรถไฟแล่นมาพอดีข้าพเจ้าคิดว่าจะต้องไปเยี่ยมคุณลุงที่จังหวัดลพบุรีสักหน่อย พอคิดก็ปรากฏว่าข้าพเจ้าขึ้นไปอยู่บนรถไฟแล้ว ข้าพเจ้าเลือกที่นั่งติดกับหน้าต่างด้านหนึ่งหันหน้าไปทางหัวรถไฟมองดูภายนอกมันมืดไปหมดเลย พนักงานตัดตั๋วเดินมามองดูข้าพเจ้าแวบหนึ่งแล้วก็เดินเลยไปเมนก็ถามเอาตั๋วแปลกดีเหมือนกันพอ รถไฟจอดสถานีบ้านหมี่มีคนขึ้นลงจำนวนมากพอสมควร มีสตรีกลุ่มหนึ่งรวม4 คนขึ้นมาที่ข้าพเจ้านั่งอยู่คนนำหน้านั้นอ้วนตุตะน้ำหนักต้องเกินกว่า60 กิโลไปแน่ แกมาถึงแกก็บอกพวกว่านั่งตรงนี้แหละว่างดีจริงนะ พอจบคำแม่อ้วนก็เหวี่ยง ก้นลงบนตักผมอย่างหน้าตาเฉย ครั้งแรกผมตกใจจะแหกปากร้องอยู่แล้วแต่เมื่อยายอ้วนนั่งตักผม ผมก็ไม่เห็นจะหนักหนาอะไรกลับเบาสบายและได้กลิ่นหอมๆจากเครื่องประทินผิวของแกเสียอีกบ้าช่างโชคดีเหลือเกินนะอยู่ดีก็มีผู้หญิงมานั่งตัก พอรถไฟจอดสถานีลพบุรีผมดันยายอ้วนให้ลุกขึ้นแต่ก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่าแม้ตัวผมก็ลอยลงจากรถไฟผมหยุดเรียกสามล้อตั้งหลายคันแต่สามล้อมันเหมือนไม่อยากได้เงินมันก็ก้มหน้าก้มตาปั่น ไม่ยักกระเหลียวมามองผมจึงคิดว่า ถ้าขุนนางแค่นี้เดินไปได้เดินไปก็ได้วะ เหตุที่ต้องไปท่าขุนนางเพราะผมจะต้อง ลงเรือไปเยี่ยมลุงที่งิ้วลายโน่น เพียงไม่กี่อึดใจข้าพเจ้าก็ไปยืนอยู่ที่หน้าท่าขุนนางมองหาเรือก็ไม่มีมีแต่ เรือหัวตัดท้ายตัดเหมือนโลงผี นึกในใจว่าเรืออย่างนี้เราไม่ไปดีกว่า พอดีเหลียวไปเห็นตาแป๊ะแก่คนหนึ่งยืนแบกอะไรอยู่ดูเหมือนแผ่นกระจกจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆเป็นตาแป๊ะบ้านใกล้ๆครับกับข้าพเจ้า แต่แกตายไปตั้งปีกว่าแล้ว และสิ่งที่แกแบกอยู่นั่นก็คือดินเหนียวที่อัดเป็นแท่งขนาดกว้าง2 ศอกและยาวไม่เกิน2 วา สังเกตดูท่าทางของแกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเอาการอยู่ข้าพเจ้าก็ตรงไป เข้าไปแล้วถามทันที อาแปะหรือตายไปตั้งนานแล้วทำไมจึงมาแบกแผ่นดินอยู่ที่นี่เล่า อารู้เอ้ยรู้ไม่รู้อะไรตาแป๊ะพูดภาษาไทยแต่สำเนียงจีนตั้งแต่อ้วตายมาอ้วก็ต้องมาแบกแผ่นดินอยู่ที่นี่จะไปไหนก็ไปไม่ได้อ้าวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะข้าพเจ้าอุทานด้วยความสงสัยใครเขาบังคับอาแป๊ะให้มาทำอย่างนี้นะ ไม่มีใครบังคับเนาะตาแป๊ะเสียงกระสาว มันเป็นของมันเอง เป็นกรรมวะ อ้วจะช่วยเหลือข้าพเจ้ากล่าวด้วยความสงสาร แต่เมื่อข้าพเจ้าออกแรงยกแผ่นดินเล็กๆนั้นมันก็ไม่ยอมขยับเคลื่อนแต่อย่างใดมันกระดัดหนุก มันหนักดุจเสาหินนั่นแหละ ข้าพเจ้าถอยหลังออกมาตั้งใจจะโดดผลักให้เต็มกำลังแต่พอข้าพเจ้าตั้งท่าจะกระโดดเข้าผลักแผ่นดิน เสียงตวาดก็ดังขึ้นเอ้ยไอ้หนูมันโครงการอะไรของแกวะ ข้าพเจ้าหันมาดูตามเสียงเห็นชายร่างใหญ่ตัวดำเป็นหมึกมือถือขวานโบราณมาหือมาทีเดียวแต่ก่อนที่ข้าจะทำอะไรท่านั้นก็ สำทับไปอีกว่าไอ้หนูเอ้ยคนอย่างเองช่วยตาแป๊ะไม่ได้หรอก บุญเจ้าไม่ได้ทำไว้จะมีปัญญาช่วยได้อย่างไร เองนะคนมีบุญแต่เองไม่เคยทำบุญเกิดมาเสียชาติว่ะ ตาแป๊ะแกไปทำอะไรใครล่ะจึงต้องมาทรมานอย่างนี้ เขาจะถามอย่างสงสัย ให้ตาแป๊ะเล่าให้ฟังดีกว่าชายนั้นหันมากำชับตาแป๊ะว่า เล่าไปเล่าให้เขาฟังความจริงมีเท่าไหร่เล่าให้หมดถ้าโกหกละก็ต้องถูกลงโทษเพิ่มเติมอีก2 เท่านะ ต่อจากนี้ก็เป็นคำเล่าของตาแป๊ะ แกเล่าว่าแกมีที่ดินอยู่ แปลงหนึ่งประมาณ10 ไร่ อาณาเขตด้านหนึ่งติดอยู่กับที่ธรณีสงฆ์ของวัดแกพยายามบุกรุกที่ดินของวัดด้วยวิธีขุดเขตขยายเข้าไปทีละจอบ2 จอบ ได้ที่ดินลึกเข้าไปประมาณ2 ศอกเท่านั้นเมื่อแกตายจึงต้องมาทนทุกข์ ยืนแบกแผ่นดินอยู่อย่างนี้หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็วางไม่ได้ ตอนท้ายแกสั่งว่าเมื่อข้าพเจ้ากลับไปบ้านแล้ว ให้ไปบอกอามวยลูกสาวแกให้จัดการยกที่ดินแปลงนั้นถวายวัดทั้งหมดเพื่อเป็นการไถ่บาปแกจึงจะพ้นเวรข้าพเจ้า รับคำว่าจะจัดการให้ตามความประสงค์ ไอ้หนูกลับบ้านได้แล้วชายร่างใหญ่ร้องบอกข้าพเจ้าป่านนี้พ่อแม่เองร้องไห้หาน้ำตาเป็นถังๆแล้ว อันที่จริงข้าพเจ้ายังไม่อยากกลับแต่ชายร่างใหญ่ไม่ยอม และบอกว่าถ้าช้าจะไม่ทันการมาข้าจะไปส่งแต่ตอนนี้ไปเองจะต้องทำบุญให้ทันนะ พูดจบชายร่างใหญ่ก็คว้าแขนข้าพเจ้าพาหมุนวน3 รอบแล้วก็เหวี่ยงมือขึ้นสู่อากาศ ข้าพเจ้าก็ลอยเลี้ยวมาตกกลางบ้าน